เฮ้ยก็ได้ ฉันต้องกินอยู่ดี มันไม่อร่อยเลยอะ แต่ฉันก็กัดได้แล้ว โอ้ไม่นะตอนนี้ปากกำลังไหม้ลิ้นฉัน ขอบใจนะอีธานฉันกินหมดแล้วล่ะตอนนี้ตานาย ไม่ตอนนี้ตาแนนซี่ต่างหาก ฉันเหรอ โอ้ก็ได้ ต้องตั้งสติแล้วก็กิน แน่นอน10 เม็ดมันเยอะมาก แต่ก็ยังดีกว่า100 เม็ด จะกินทุกอย่างในครั้งเดียวเพราะถ้าไฟไหม้จะได้เจ็บครั้งเดียว โอ๊ยเผ็ดจังเลยฝันร้ายชัดๆทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงยังเหลือ10 เม็ดล่ะ ก็ได้ ต้องกินอีกครั้ง เฮ้ยหมดแล้วมันเริ่มแล้ว เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อีธานนายเอาพริกมาให้ฉันใช่ไหมเนี่ยกล้าดียังไงโอ้ไม่นะไฟลุกอีกแล้ว ช่วยฉันด้วยฉันทนไม่ไหวแล้ว อีธาน ถ้านายไม่เอาพริกมาให้ฉันฉัน